พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้วไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหมอย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดีตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ 68 อาสวะ ตอนที่ 3
พวกเราได้ล้อมไว้หมดแล้วจะหนี
อยู่ด้วยกันก่อนสิ
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เหล่าสมุนกิเลสอาสวะเข้าไปครอบงำพวกมันไว้อย่าให้มันหนีรอดไปได้ ไป
ลุยเลย
เฮ้ย เฮ้ยเจ้าปานโดนสิงไปแล้วเหรอเฮ้ยอย่าเข้ามานะนี่แน่
ขอสิงหน่อยนะตุ้ยนุ้ย
ข้าอยากกินซาลาเปาอยากกินของอร่อยอยากกินอยากกินอยากกิน
ไม่ได้การแล้วเจ้ากิเลสอาสวะออกไปเดี๋ยวนี้นะยาย
อ๋อ เอ๋เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ถูกกิเลสพวกนั้นสิงใจเอานะสิ ฮะ อะน้อย อยู่ๆก็โมโหหัวร้อนไปหมดแล้วว้าย
ศิลาโดนสิงใจไปแล้ว นี่แน่ออกไปนะออกไปนะ
โอ้ยพอแล้วข้าไม่อยากสู้อะไรอีกแล้วข้าไม่มีแรงไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น
แล้วหลดแล้ว แย่แล้วแบบนี้สู้ไปก็ไม่มีทางชนะศิลารีบได้สติแล้วหนีเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้ข้าต้องสู้ข้าต้องไม่ยอมแพ้พวกกิเลสนี่ออกไปให้พ้น
เราว่าเราสู้แล้วแต่ว่ามันสู้กลับ
หนีกันเถอะ
อย่าตามข้าสิอย่าตามข้า อย่ามาทางออกตรงไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหน หรือว่าจะเป็นตรงนี้ที่เราหลุดเข้ามาตอนแรก
มันน่าจะเป็นตรงนี้แหละแต่ประตูมิติมันไม่เปิดนี่สิ ออกไปนะเจ้าพวกอาสวะ
คิดจะหนีเหรอไม่มีทางซะหรอกไม่มีใครช่วยเจ้าได้แล้ว
ใช่แล้วอยู่กับพวกเราที่นี่ตลอดกาลดีกว่า
อย่าเข้ามานะอวิชชาอาสวะ
เอ๋ยแสงอะไรเนี่ย กันเข็มทอง
ศิลาเจ้าปันอยู่นี่เอง
เย้ในที่สุดก็หาเจอแล้ว
พวกเจ้ามาได้ยังไงเนี่ยไหนว่าลิฟต์พังไปแล้วไง
อย่ามัวถามมากเลยรีบหนีก่อนเร็วเข้า
มาเร็วมาเร็วเจ้าปัน
อย่าหนีนะ
เฮ้ย
นี่แน่ น้อยเจ็บใจนะ
ยังไงก็หนีไปไหนไม่รอดหรอกในดินแดนปฏิจจสมุปบาทแห่งนี้ไม่มีใครรอดพ้นอวิชชากับอาสวะไปได้
โอ้ยเกือบไม่รอดแน่
นั่นน่ะสิหัวใจจะวาย
ดีนะที่เข็มทองกดปุ่มปิดประตูลิฟต์ทันเวลาพอดี
<laughs> เรื่องความไวขอให้บอก
ว่าแต่เจ้าตามหาข้ากับเจ้าปันเจอได้ยังไงเนี่ยลิฟต์นี่อีกไปเอามาจากไหน
หลังจากที่ข้ากับเข็มทองช่วยกันสร้างลิฟต์ขึ้นใหม่ได้สำเร็จพวกเราก็ทดสอบระบบลิฟต์ด้วยการลองกดไปที่หน้าของอวิชชาที่อยู่บนวงล้อแต่พอกดปุ๊บลิฟต์ก็เกิดสั่นไหวอย่างแรงแล้วก็พุ่งไปแบบไร้ทิศทาง
แบบนี้เราอาจจะหลงอยู่ในมิติแห่งเวลาได้นะจริงสิเจ้ามีตัวช่วยเหลืออยู่บ้างไหมขอความช่วยเหลือเธอ
ข้าจำได้ว่าเหลืออีกแค่2ตัวช่วยเท่านั้นถ้าข้าเอามาใช้ตอนนี้แล้วพวกศิลาจะไม่เดือดร้อนหรอ
แต่เราก็กำลังช่วยศิลากับเจ้าปันอยู่เหมือนกันนี่รีบตัดสินใจเข้าเถอะ
แต่ ก็จริงของเจ้านะเข็มทองงั้นข้าขอใช้ตัวช่วยเพื่อช่วยเพื่อนข้าก็แล้วกัน ฮึบ อ๋อ
เมื่อเจ้าใช้ตัวช่วยครั้งนี้แล้วก็จะเหลือตัวช่วยอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เอาล่ะข้าจะนำทางพาเจ้าไปพบกับศิลาและเจ้าปันเอง
อย่างนี้นี่เองขอบใจเจ้ามากนะกันเข็มทอง
แต่ตอนนี้เราเหลือตัวช่วยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วนะเราต้องรีบออกไปจากดินแดนปฏิจจสมุปบาทให้เร็วที่สุดแล้วล่ะ
พวกเจ้าไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
จงหลงติดอยู่ในมิติแห่งกาลเวลาตลอดกาลเถอะ
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
อะไร
ข้าบอกแล้วไง ว่าไม่มีทางหนีอวิชชาอาสวะไปได้ง่ายๆหรอกย่า
นั่นท่านยายในเมืองชรามรณะนี่
จริงด้วย
การเวลาเลื่อนไปไม่มีหยุด อายุของพวกเจ้าก็ล่วงไปทุกวันทุกวัน จนในที่สุดสังขารก็ต้องแตกสลาย
ท่านยายท่านต้องการจะบอกอะไรนะขอรับ เออ
อะนั่นมันจุกนมของเด็กชาตินี่ ความแก่ความเจ็บความตายนั้นย่อมมีเพราะชาติคือความเกิดเมื่อมีชาติคือความเกิดจะเกิดเป็นอะไรอะไรก็ต้องมีดับคือตายหรือแตกสลายในที่สุดไม่มีใครหรืออะไรที่จะเป็นอมรคือไม่ตายใครหรืออะไรเมื่อมีเกิดก็ต้องมีดับจำไว้ให้ดีๆนะ เอ๊ะอะไรกันเจ้าต้องการจะสื่อความหมายอะไรน่ะ
สิ่งใดก็ตามที่ยังขึ้นอยู่แก่กาลเวลาย่อมต้องตกอยู่ในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนต้องเกิดแก่และตายในที่สุดแม้แต่กาลเวลาเองก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนเช่นกัน
ตราบใดที่เจ้ายังอยู่ในปฏิจจสมุปบาทก็ต้องเจอกับความไม่เที่ยงของสังขารแบบนี้นี่ละ
ฮะ เออ
เฮ้ยศิลาเจ้ากลายเป็นคนแก่ไปแล้ว
อ่าฮะจริงเหรอ เจ้าปันเจ้าก็ดูแก่เหมือนกันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฮะ เข็มทองเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าทำไมร่างของเจ้าเหมือนจะหายไปแบบนั้นล่ะ
ข้าก็ไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เข็มทอง
อีกไม่นานพวกเจ้าก็จะแตกสลายไปเหมือนกันนั่นแหละขอให้โชคดีแล้วพบกันใหม่เมื่อถึงเวลาอีกครั้ง
ไม่นะข้าไม่อยากตายอยู่ที่นี่ใครก็ได้ช่วยด้วย
ปล่อยไว้แบบนี้พวกเราไม่รอดแน่ใช้ตัวช่วยครั้งสุดท้ายกันเถอะ
ท่านอาจารย์ช่วยพวกเราด้วยขอรับ
อะลิฟต์กลับมาแล้ว
เฮ้
เฮ้ย
ย
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย เฮ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
นั่นสิ ร่างกายของพวกเราก็ไม่แก่ไม่เหี่ยวแล้วด้วย
ดีจังเลยแต่เจ้าเข็มทองนะสิป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
สักวันเราอาจจะได้เจอเข็มทองอีกก็ได้นะกัน
ฮะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอีกล่ะเนี่ยไหนว่าลิฟต์ใช้การได้แล้วไงทำไมทำท่าจะพังอีกแล้ว
ถามข้าแล้วข้าจะรู้ไหมเนี่ย
งั้นลองกดปุ่มมั่วๆดูก็แล้วกันอาจจะดีขึ้นก็ได้
เอ๊ะอันไหนดีเนี่ยโอ้ยปุ่มไหนล่ะกดแล้วไม่เห็นประตูจะเปิดเลยสักปุ่ม
กดไปเถอะเราไม่มีทางเลือกแล้วมันต้องได้สักปุ่มน่ะนะ
ศิลาเจ้าปันและกันจะเดินทางกลับไปยังหอธรรมแท้ได้ทันเวลาหรือไม่โปรดติดตามในตอนต่อไป